สวัสดีครับ พบกับช่อง Daddy Motorcycle นะครับ วันนี้ขออนุญาตนำเสนอคลิปรถเข้าใหม่ 1 คันนะครับ เดี๋ยวพาชมนะครับ สวยๆเลยฮะ กับ Primavera 150 รถปี 2021 จดปี 2022 นะครับ คันนี้นะครับ ในรุ่นย่อยของ Vespa Picnic นะฮะ มือแรกเอกสารครบพร้อมโอน สีเขียว mint Green Relax นะฮะ รถสวยวิ่งน้อยครับ มือแรกนะครับ ทะเบียนสวยเลขจองฮะ คันนี้เดี๋ยวพาชมทะเบียนอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าได้หาไฟกลมนะครับ Primavera 150 ตัวพิเศษนะครับ สวยๆเลยฮะ ของแต่งนะครับก็มีชิวหน้าให้นะครับ มีเสริมขาตั้งเดี่ยวให้นะครับ ตะแกรงหน้านะครับ แท้ศูนย์นะครับ ตัวนี้ชิวหน้านะฮะ เบาะสวยๆเลยฮะ กับรุ่นปิกนิกนะครับ สีน้ำตาลนะครับ สภาพรถเกิน 90% นะครับ คันนี้สีเดิมเครื่องเดิมนะฮะ เจ้าของรักรถนะครับ คันนี้สวยๆเลยนะฮะ กุญแจครบมีให้2ดอกนะครับ เลขไมล์วิ่งแค่ 2,000 กิโลแท้นะครับ เอกสารครบพร้อมโอน เล่มทะเบียนมีนะครับ เครื่องยนต์มีมาร์คเดิมโรงงานอยู่ครบ เครื่องเดิมๆเลยนะฮะ ภาษี 68 นะครับ คันนี้ สตาร์ทที่เดียวติด รถสวยวิ่งน้อย เครื่องเดิมนะครับ เทสระบบไฟกันนะฮะ ไฟหรี่นะครับ ติดครบนะครับ ไฟสูง ไฟต่ำ สูงต่ำ ติดครบนะครับ ไฟเลี้ยวหน้าด้านขวา ไฟเลี้ยวหน้าด้านซ้ายนะครับ ชุดท้ายนะครับ ไฟเลี้ยวนะครับ ไฟท้ายนะครับ ทะเบียนสวย 555 บุรีรัมย์ให้ไปด้วยเลยนะครับ ไม่แยกนะครับ มีมูลค่านะครับ ทะเบียนนะครับ ไฟเลี้ยวอีก1ดวงนะครับ ไฟเบรก1ดวง2ดวงติดครบนะครับ แตรใช้งานปกตินะฮะ ปุ่มโหมดนะครับ ทิป A ทิป B จับงานใช้งานปกติเลยนะฮะ รีบๆนะครับสำหรับ Primavera รุ่นพิเศษนะครับ Picnic Edition นะครับ สอบถามนะครับ พูดคุยกันได้รับแลกเทิร์นนะครับ 0641105011 นะครับ ยินดีจัดส่งเก็บเงินปลายทางทั่วประเทศนะครับ สามารถเข้าชมรถได้ที่ปากเกร็ดนนทบุรีนะฮะ หรือว่าจะแอด ID Line มาก็ได้ 0641105011 เช่นเดียวกันนะครับ รีบจับจองกันนะครับสำหรับปิกนิกนะฮะ อยู่ไม่ค่อยนานนะครับ รุ่นนี้มาทีไรขายหมดทุกทีนะครับ เพราะว่าไม่ผลิตแล้วนะฮะ แล้วก็สีสวยนะครับ อุปกรณ์ตรงรุ่นสวยๆเลยนะฮะ โอเคฮะสำหรับวันนี้ก็จะลาไปแล้วนะฮะ ไว้พบกับรถสวยๆในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ลาไปแล้วนะฮะ สวัสดีครับ